ในการพัฒนายางรถยนต์ จี อาร์ หนึ่งร้อย ให้เป็นสุดยอดยางรถยนต์ที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างสมบูรณ์แบบ Bridgestone ได้มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่ช่วยลดการเกิดเสียงและคิดค้นวิธีการที่จะลดเสียงรบกวนจากภายนอกซึ่งอาจเล็ดลอดเข้ามาภายในห้องโดยสารไปพร้อมๆกัน Turanza จี อาร์ หนึ่งร้อย มาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยลดเสียงรบกวนด้วยทฤษฎีเฮมโฮลส์แบบสามมิติ ฉนวนกันเสียงด้วยทฤษฎีเฮมโฮลส์แบบสามมิติจะช่วยรีดอากาศออกจากร่องดอกยางเพื่อให้เกิดเสียงรบกวนน้อยที่สุด และเนื่องจากฉนวนกันเสียงดังกล่าวมีขนาดเล็กกว่าเดิมจึงทำให้มีพื้นที่สำหรับติดตั้งฉนวนกันเสียงในบริเวณร่องดอกยางมากขึ้น นอกจากนี้ จี อาร์ หนึ่งร้อย ยังมาพร้อมเทคโนโลยีการออกแบบบล็อกดอกยางแบบ Silent เอ ซี ออกแบบให้มีลักษณะโค้งแบบสามมิติเพื่อให้หน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนที่ดียิ่งขึ้นจึงช่วยลดการเกิดเสียงและยังคงประสิทธิภาพเช่นเดิมแม้ยางเริ่มสึกหรอในขณะเดียวกันด้วยไหล่ยางด้านในลายเพชรแบบสามมิติพัฒนาใหม่ล่าสุดที่บริเวณด้านในของยาง มีลักษณะเสมือนขั้นบันไดจะทำหน้าที่ดูดซับแรงสั่นสะเทือนไม่ให้ผ่านเข้าไปถึงตัวยางจนกลายเป็นเสียงรบกวน ให้ทุกการเดินทางสัมผัสได้ถึงความเงียบและความสุนทรีอย่างแท้จริง
Bridgestone.